ฉะนั้นเวลาคนทั่วไปก็แล้วแต่ที่เห็นคนน่ะที่มองดูลักษณะเหมือนเภสัชหรือว่าดูลักษณะเหมือนแบบว่าคนที่ดูแบบว่าติดยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำไว้เลยด้วยว่าคนเราอย่าดูกันที่ภายนอกต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันถ้าเด็กคนนี้มีกำลังใจที่ดีเด็กคนนี้ก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้แล้วก็มีการคนให้อภัยเขาเยอะๆเขาก็มีกำลังใจเขาก็สามารถที่จะต่อสู้นะนั้นในวันนี้แบบว่ามันไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนตบมือให้กำลังใจเขาเป็นคนที่ดีของสังคม
หนูแมว
แล้วเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ตายแล้วดราม่ามากเลย เสร็จแล้วเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ก็จะทำเป็นที่ศูนย์การชุมชนไว้ทำน้ำพริกทำดอกไม้ทำอะไรแต่ตอนนี้กำลังหาเงินอยู่แล้วก็จะทำห้องน้ำใหม่แล้วอาจจะทำให้เด็กบ้านเนี้ยเด็กผู้หญิงนอนนิดหน่อยนะคะสาเหตุที่ทำห้องน้ำเพราะว่าเด็กที่เนี่ยเป็นเหาก็คือเกือบทุกหลังเป็นเหากันหมดเลย
หลังนี้น่ารัก
ก็คือเคยจัดนะรวมคนคนเป็นเหาครั้งหนึ่งเหาทุกบ้านเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นเลยอยากทำห้องน้ำให้เด็กเวลาให้เด็กมันแบบแก้ผ้าอาบน้ำแบบสบายสบายล้างให้ห้องน้ำน้องเขาต้องก้มลงอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันเลยอันนี้คือคุณภาพชีวิตลักษณะหนึ่งแต่คนในชุมชนในเนี้ยเกือบทุกหลังให้ความร่วมมือกับกิจกรรม
อืม
ฉะนั้นเวลาเข้ามาในเนี้ยสิ่งที่ได้คือได้รับความอบอุ่นความจริงใจแล้วก็เวลาทุกคนมาถามหาชุมชนใครจะผิดจะถูกเขาจะเข้าข้างกันเสมออะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นในความผิด มันก็ต้องมีการให้อภัยแล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยหาจุดได้เข้ามาได้จะได้เติมพลังให้คนในชุมชนว่าอย่างน้อยเวลามีคนคนข้างนอกเข้ามาเราต้องร่วมใจแล้วเราก็ร่วมร่วมกัน